สวัสดีค่ะเพื่อนๆ วันนี้ครัวติดดินมาชวนทำกับข้าวกันอีกแล้วนะคะ วันนี้เสนอเมนูผัดเผ็ดปลาดุกค่ะ เห็นแล้วชวนหิวข้าวเลยใช่ไหมคะ เดี๋ยวเรามาดูส่วนประกอบและวิธีทำกันค่ะ อันดับแรกนะคะ เรามาดูส่วนผสมแล้วก็วัตถุดิบที่จะทำผัดเผ็ดปลาดุกของเราในวันนี้กันเลยนะคะ อันดับแรกนะคะก็จะใช้ปลาดุกตัวใหญ่สองตัวค่ะ หั่นเป็นชิ้นๆนะคะ ล้างให้สะอาดค่ะ แล้วก็พริกชี้ฟ้าเม็ดใหญ่สามเม็ดค่ะ หั่นนะคะ กระชายนะคะ หั่นให้ละเอียดตามใจชอบเลยค่ะ ชอบเล็กชอบใหญ่นะคะ แล้วก็ใบมะกรูดค่ะเพื่อนๆ ใบมะกรูดเพื่อนๆก็เอามา เอ่อฉีกเป็นซีกแบบนี้นะคะ น้ำมันหอมระเหย เขาจะได้ออกมาจากตัวใบมะกรูดนะคะ ถ้าใส่ทั้งใบแล้วเขาจะไม่ค่อยหอมค่ะเพื่อนๆ แล้วก็จะมีพริกไทยสดค่ะ ถ้ายาวมากแล้วก็ตัดเป็นครึ่งหนึ่งแบบนี้นะคะ อันนี้เขาจะยาวก็ตัดไปเป็นครึ่งหนึ่ง แล้วก็จะมีมะเขือค่ะ ต่อไปเรามาดูเครื่องปรุงนะคะ ก็จะมีพริกแกงค่ะ อันนี้ใช้ประมาณสองช้อนโต๊ะนะคะ แล้วก็มีน้ำปลาค่ะ แล้วก็มาเป็นน้ำตาลปี๊บนะคะ หนึ่งช้อนโต๊ะนะคะ แล้วก็จะปรุงรสด้วยเกลือป่นนะคะ สักหนึ่งช้อนชาก็พอค่ะ แค่นี้เองค่ะ สำหรับเครื่องปรุงสำหรับ ผัดเผ็ดปลาดุกของเรานะคะ เดี๋ยวมาดูวิธีทำกันเลยค่ะ แนะนำวิธีล้างเมือกของปลาดุกหน่อยนึงนะคะ ก็คือเอาน้ำร้อนนะคะ ราดรดบนตัวปลานะคะเพื่อนๆ แล้วก็ใช้มีดขูดผิวหน่อยนะคะ ก่อนที่เราจะสับค่ะ วิธีการทำให้มะเขือไม่ดำก็คือระหว่างหั่นนะคะ ก็เอาแช่ลงในน้ำได้เลยนะคะ น้ำก็ใส่เกลือสักเล็กน้อยค่ะ แล้วก็คนให้ เกลือละลายนะคะ แล้วก็ใส่มะเขือลงไปค่ะ แค่นี้มะเขือก็จะไม่ดำนะคะ คราวนี้เรามาดูวิธีทำกันนะคะ เพื่อนๆก็ตั้งกระทะให้ร้อนนะคะ ให้ร้อนแล้วค่อยใส่น้ำมันลงไปสักเล็กน้อยนะคะ ใส่พริกแกงอย่างเดียวจะติดกระทะนิดนึงนะคะ เพื่อนๆก็เติมน้ำไปสักครึ่งแก้วค่ะ แล้วก็ผัดให้หอมนะคะ ให้ข้นๆแล้วก็หอมนะคะ ต่อจากนั้นก็เติมเนื้อปลาลงไปเลยค่ะ แล้วก็ผัดนะคะ คลุกเคล้าให้เนื้อปลาผสมกับน้ำแกงดีๆนะคะเพื่อนๆ ถ้าแห้งมากนะคะ เราก็เติมน้ำลงไปอีกได้เลยค่ะ เพราะว่าเราจะผัดให้เนื้อปลาสุกนะคะ ตอนช่วงนี้ถ้าน้ำเยอะหน่อยก็ไม่เป็นไรค่ะ เคี่ยวให้เนื้อปลาสุกนะคะเพื่อนๆ คราวนี้เรามาปรุงรสกันด้วยน้ำตาลปี๊บนะคะ ใส่ลงไปสักหนึ่งช้อนโต๊ะนะคะ เพื่อตัดรสเผ็ดแล้วก็รสเค็มนะคะเพื่อนๆ รสจะได้กลมกล่อมมากขึ้นค่ะ ตามลงไปด้วยน้ำปลานะคะ สักสองช้อนโต๊ะก่อนนะคะ อย่าเพิ่งใส่เยอะค่ะ เราสามารถชิมแล้วก็ปรุงทีหลังได้นะคะ คนส่วนผสมให้เข้ากันนะคะ ตามด้วยเกลือสักหนึ่งช้อนชานะคะ ไม่ต้องใส่เยอะนะคะ เดี๋ยวจะเค็มเกินไปนะคะ เพราะว่าเราใส่น้ำปลาลงไปแล้วค่ะ ช่วงที่เคี่ยวนี้นะคะ ถ้าเพื่อนๆเห็นว่าน้ำแห้งเกินไปก็เติมน้ำลงไปอีกได้ค่ะ นิดหน่อยนะคะ แล้วก็คนแล้วก็เคี่ยวต่อไปค่ะ ต่อมาเราก็นำพริกไทยสดมาใส่นะคะ จะใส่มากใส่น้อยก็แล้วแต่เพื่อนๆเลยค่ะ แล้วแต่ชอบนะคะ แล้วก็ตามด้วยพริกแดงค่ะ พริกชี้ฟ้านะคะ ใส่ตามลงไปเลย ต่อด้วยใบมะกรูดนะคะ ใส่ลงไปเลยค่ะ ผัดให้เข้ากันนะคะ ตามด้วยกระชายหอมๆลงไปเลยค่ะเพื่อนๆ อย่างที่บอกนะคะ ใส่มากใส่น้อยก็แล้วแต่ค่ะ ช่วงนี้เนื้อปลาก็เริ่มสุกแล้วนะคะ เราก็ไม่ต้องคนเยอะนะคะเพื่อนๆ แล้วก็ไม่ต้องคนแรงนะคะ เพราะว่าเดี๋ยวเขาจะเละค่ะ ช่วงนี้ลองชิมรสดูหน่อยนะคะ ว่าหวานเค็มมันยังไงนะคะ เพื่อนๆตามใจชอบเลย ถ้าขาดอะไรเราก็เติมลงไปเลยค่ะ ได้ที่แล้วนะคะ ก็เติมด้วยมะเขือลงไปเลยค่ะ มะเขือก็เช่นกันนะคะ ถ้าชอบเยอะก็ใส่เยอะ ชอบน้อยก็ใส่น้อยนะคะ ไม่มีสูตรตายตัวค่ะ คนให้เบามือนะคะเพื่อนๆ เดี๋ยวเนื้อปลาจะเละนะคะ ก็อย่างที่บอกนะคะ ถ้าเพื่อนๆดูแล้วรู้สึกว่าน้ำแห้งก็เติมลงไปได้เรื่อยๆค่ะ แล้วเราก็ชิมรสได้นะคะ ระหว่างนั้นนะคะก็คนบ้างค่ะ เพราะว่าเนื้อของมะเขือจะได้สุกทั่วกันนะคะ ช่วงนี้กลิ่นก็จะเริ่มหอมแล้วนะคะ ได้กลิ่นหอมของกระชายค่ะ พอเห็นว่ามะเขือสุกได้ที่แล้วนะคะ ก็ชิมรสดูอีกครั้งค่ะ ถ้าชิมรสได้ที่แล้วนะคะ ก็ปิดไฟ แล้วก็ตักเสิร์ฟได้เลยนะคะ เป็นอย่างไรบ้างคะ ผัดเผ็ดปลาดุกของเราในวันนี้ น่ารับประทานไหมคะ ลองไปทำทานกันดูนะคะ เพื่อนๆ รับรองเจริญอาหารแน่ๆค่ะ ถ้าชอบคลิปนะคะ ก็รบกวนฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม แล้วก็เขียนคอมเมนต์มาคุยกันได้นะคะ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปค่ะ สำหรับครัวติดดินวันนี้นะคะ ต้องขอขอบคุณเพื่อนๆทุกคนมากๆนะคะ สำหรับคลิปหน้าเราจะมีเมนูอะไรมาเสนอนะคะ หรือว่าจะเป็นเรื่องราวใดๆนั้นนะคะ ก็ติดตามกันต่อไปค่ะ สำหรับคลิปนี้นะคะ ขอบคุณมากๆค่ะ ขอให้เพื่อนๆมีความสุขมากๆ สวัสดีค่ะ